ช่อน นู่นนู่นในช่อน ช่อน ตัวไม่ใหญ่ เดี๋ยวลองซับดูดิ โอ้ ไม่โดน สับไม่โดน ตัวใหญ่นี่หว่าตัวนี้ โอ้โหลงแล้ว ทำยังไงจะยิงได้วะเนี่ย เฮ้ย ไปแล้วลูก โอ้โดน โดนไงไม่โดน โอ้โห ที่ยิงไม่เอามาหน่วย นี่ปลานิลอยู่สองตัวตรงด้านหน้าผมนี่ ไม่โดน เข้ามาเลนทราย น้ำมันขึ้นใหม่ แต่ยิงยากครับ เนี่ยตัวหนึ่งอยู่นี่ ไอตัวเมื่อกี้ไปแล้วเห็นผมไปแล้ว ยิงยากนะ เฮ้ยนี่ขึ้นมาสองสามตัวอยู่ แต่ตัวไม่ใหญ่ครับ ไปแล้วนู่น ขึ้นต้นพุทรานี่พอดีเลย ไม่ได้เอามีดมา มาเช็คดูหมายครับ เผื่อว่ามันมีตัวเข้าก็มีเข้าอยู่ ไม่รู้จะได้ตัวหรือเปล่า ยิงยากครับ นี่นี่ไงปลานิล เรียบร้อย วิ่งแล้ว ตัวไม่ใหญ่ <laughs> ใสดี โอ้พอเอาอยู่เกือบไม่โดนแล้ว โอ้ อ้วนเลยเว้ย ขึ้นต้นพุทรานี่ได้นี่มันเลยนะ โอ้โดนดีอยู่ อ้วนด้วย ตุ๊บเลย เอาแต้มแรกครับผมยิงไปสองนัด สามนัด ไม่ได้เลยเพิ่งจะได้ตัวนี้ สายดีอยู่นะอ้วนด้วย ช่อนช่อน นั่งลำบากแล้วมันมันนั่งไปแล้วมันโยกครับผมเล็งยากครับไอปลามันขึ้นให้เล็งแล้วแต่เรา พอเราจะยิงเนี่ยมันไม่ทันปลาลงก่อน เรียบร้อยเลยชัก ชัก ชักเลย โอ้ใสดี สวยเกือบไม่โดนเด้อ โดนหลัง นี่ถากตรงนี้โดนข้างหลัง โอ้เขาทะลุหลังนี่วะ นี่ครับนั่นนะ แต้มที่สอง นี่มาอีกตัวนึงนะ นั่น เหมือนไม่โดนนะ อื้อหือ ไปโคตรไวเลยไอ้ช่อน ไปก่อน มันจะติดหรือเปล่าตัวนี้ โอ้ยไม่โดนอีก ไม่ยอมจิบ
ครับผมคลิปนี้ก็ได้มาสองตัวครับปลานิลไซเกลือกับช่อนป๊อกตัวหนึ่งครับ ก็ขึ้นหลายตัวครับผมแต่ก็ยิงไม่โดนครับ ก็ มีเพียงเท่านี้ครับผม ก็ขอบคุณนะนะทุกคนครับที่เข้ารับชมครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ